ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot นะคะ ข้อความด่วนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ Four of Swords Queen of Pentacles Temperance ข่าวดี ช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะพบเจอกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวของคุณนะคะวิตกกังวลใจอยู่บ้างนะคะ แต่คุณจะสามารถถ่ายเทพลังงานลบๆนั้นออกได้เร็วที่สุดค่ะ แล้วก็กลับมาปล่อยวางกับสถานการณ์รอบข้างที่มันมากระทบจิตใจของคุณนะคะ คุณจะสามารถกลับมานั่งสมาธิหรือผ่อนคลายอารมณ์ได้เร็วนะคะ หากสิ่งไหนที่คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานลบๆค่ะ คุณก็จะหันหลังให้มันนะคะ แล้วก็ดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะสามารถกลับมามีความสุขด้วยตัวของคุณเองได้ค่ะ คุณจะรู้ว่าสิ่งไหนที่จะทำให้ตัวของคุณมีความสุข คุณก็จะมุ่งมั่นโฟกัสในสิ่งนั้นนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวของคุณนะคะพบเจอกับสิ่งดีๆ พบเจอกับความสำเร็จที่คุณตามหาด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านมองเห็นนะคะ ท่านกำลังจะส่งข้อความด่วนมามอบให้แก่คุณด้วยค่ะว่าคุณกำลังจะได้พบเจอข่าวดีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 42 ชั่วโมงนี้ค่ะ สิ่งสิ่งนี้มันจะทำให้คุณมีความสุข สิ่งสิ่งนี้มันจะทำให้คุณได้ภูมิใจกับตัวของคุณเอง ที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะพบเจอกับสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขและสำเร็จบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอข่าวดีภายใน 42 ชั่วโมงนี้นะคะ